อีกคันครับ125สาย125นะครับ125หัวฉีดนะครับแพงนะครับ แต่ก่อนเป็น125ครับบุ แปลงเป็น125หัวฉีดนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็สเต็ปลูก66ชัก5เสียรอบ เสียหล่อเสียหล่อ4 วาล์วนะครับ เล่นแค่ไหนนะ เล่นแค่ไหน นี่งานยังไม่จบเลยครับ โอ้โห อันนี้งานยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ตัวนี้ก็สเต็ปแบบ
น้ำมันหยด
โตๆกัน สตาร์ทก็ลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะแบตเรา ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ก็ผ่านมาพอดีก็เลยมาแวะนะครับ ตอนนี้คาบูแปลงหัวฉีดก็ ลงตัวนะครับ ชุด หัวฉีดของ CBR
250
250 นะครับ CBR 250 CBR 250 ลำๆไปเลย โอ้หัวฉีด อยู่ข้างในหัวฉีดกับ200มันปะ250เหมือนกัน
200 กว่าซีซี
โอ้หัวฉีดก็ต้องไล่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ยังข้างหลังภูมิน้ำมันเครื่อง
เซนเซอร์อุณหภูมิครับ
โอ
ย้ายมาอยู่
้
กว่ามันอยู่ข้างใช่ไหมอาจารย์แล้วย้ายมาอยู่นี่ มาอยู่นี่
ก็มันเป็นเสื้อแต่งเสื้อหล่อ
ครับ
ตัวนั้นก็ง่ายกันปะเครื่องไหน
ตัวนั้นไม่มีเป็นคาบู
อันนี้ไม่ตัวนั้นเป็นคาบูเนาะลืม
ครับ อันนั้นเป็นคาบู
ดูข้างในตัวนี้ไล่ E85
ครับ API
โอ
8.9 ครับ
้
API
ตัวนี้เป็นกล่องของ API
ครับ 8.9
8.9 อันนี้แปลงหัวฉีด อันนี้ลูกค้าก็มาเก็บรายละเอียด ใส่ทอยเพิ่นไม่เล่นบ่เนี่ย
ครับ
ไล่คัดไล่อะไรตอนนี้งานยังอยู่ 70% อยู่นะครับ
ครับ
เหลือเก็บรายละเอียดชุดสีใหม่
เป็นสีแท้ด้วยนะอาจารย์
ชุดสีแท้ด้วยนะครับ อันนี้กำลังไล่เก็บรายละเอียดของเครื่องแล้วก็ระบบไฟ ก็เทสพอดีนะครับสายคันเร่งยังไม่ได้ใส่เลย แปลงเป็นหัวฉีดแรงๆกัน ค่า บิวเนี่ยเท่าไหร่ สนใจก็ค่อยสั่งมา
บิว ถ้าทำแต่เครื่องใช่ไหมครับอาจารย์
ทำเครื่อง
ทำเครื่องก็อยู่ประมาณ 40,000 ครับ
อยู่ประมาณ 40,000
ครับ
เรานำรถมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ฝาสีวาล์ว
ยกชุดไปเลยพวกข้อชุดข้อชุดเสื้อชุดวาล์ว
เซ็ต โอ้
ชุดฝา
ข้อเสื้อวาล์ว
ต้องมาคุยกันก่อนครับอาจารย์
โอ
ต้องมาคุ้ยกันก่อนว่าจะทำแบบไหนสเต็ปไหน
สนใจก็
มันมีหลายราคาครับ
ชอบแบบบ้านๆก็ได้ตัวนี้
ครับได้
แบบบ้านๆลูกอันนี้ลูกเท่าไหร่
ตามงบ 57ครับ
ลูก57
ครับ
อันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ลูก57
เขาทำอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้ อันนี้วิ่งทริปเบาๆธรรมดานะครับ
ครับ
ไม่หนักเท่าไหร่แต่สองคันนั้นจะหนักหน่อย
ครับ
2-3 หมื่น 30,000 40,000 แล้วแต่จะคุยได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วแต่เราจะเอาไม่ใช่ว่าแล้วแต่จะคุยได้แล้วแต่เราจะเอาสเต็ปไหน
ครับ
หัวครับเป็นคาบูนะครับ หรือว่าเป็นแปลงเป็นหัวฉีดก็จะแพงขึ้นมา
ครับ
นะแปลงเป็นหัวฉีดก็จะแพงขึ้นมาหน่อย สนใจค่อยโทรสอบถามเอาเบอร์โทรสั่งเสน่ห์เบอร์ใดก็
065ครับ
065นะครับ
625
625
6930ครับ
6930นะครับติดต่อบ่ายช่างเสน่ห์นะครับ
ครับ
ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอ บ้านผือนะครับเส้นถนนกลางใหญ่นะครับ กลางใหญ่น้ำสูง สนใจก็ สายแต่งนะครับทั้ง125ทั้งหัวฉีด110พวกนี้ได้หมด
ครับผม
นะครับได้หมด สนใจก็ค่อยทักมานะครับโอเค วันนี้ก็รีวิวนะครับผ่าน มางานยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกรอบหนึ่ง วันนี้ขอบคุณนะครับบายช่างเสน่ห์ อย่างแค่นี้โอเคครับ